ขอเล่าจริงจังสิบนาทีแล้วกันเนาะ เนื่องจากเคสของเมื่อวานที่เป็นแคนาดาเนาะ ก็การรับข้อมูลของจากน้องผู้ผู้ซึ่งจ่ายเงินไปนะคะสองอ่าในฐานะอาจารย์ที่อาจารย์รู้จักโรงเรียนที่เขาเขาไปสอนแร่ butcher ที่เอาคนเข้าไปเรียนหกสิบคนนั่นน่ะอาจารย์ก็มีสายสืบโทรศัพท์ไปถาม สายสืบโทรศัพท์มาจริงๆก็ไม่ต้องสายสืบหรอกก็โทรศัพท์ไปถามเขาชัดๆนั่นแหละ อาจารย์แกก็ใจดีอยู่ คือหนึ่งเนี่ยอ่าแล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะประมวลผลให้หมดเลยนะของ และอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอาจารย์ ในฐานะของคนที่ทำธุรกิจด้วย แล้วก็ในฐานะของคนที่ทำงานพวกกลุ่มงานไปนอกเงี้ยนะ แล้วก็ในฐานะของคนที่เป็นอาจารย์เป็นเจ้าของโรงเรียนคนหนึ่งด้วยละกันหนึ่งคือโรงเรียนน่ะส่วนใหญ่แล้ว promise ของโรงเรียนน่ะอันนี้คือเขาตั้ง scope มาว่าเขาจะเอาเด็กไปแคนโดยที่เด็กต้องผ่านการเรียน butcher เนาะดังนั้นเนี่ยเขาก็ไปจ้างวานไม่เชิงจ้างวานหรอกก็คือเด็กก็ take course ปกติ take course ปกติในโรงเรียนหนึ่งแต่ว่าเขาก็ image มาจากโรงเรียนนั้นนึกออกใช่ไหมว่าคลาส butcher เนี่ยแหละนู่นนี่นั่นโน่นหนึ่งสองสามสี่ก็โรงเรียนก็ทำการเรียนการสอนที่เป็นที่ถูกต้องนึกออกใช่ไหมโรงเรียนไปทำการเรียนการสอนที่ถูกต้องแล้วก็โอเคเด็กจบหลักสูตร butcher เรียบร้อยละสองอ่าการสร้าง story การสร้าง story ว่าเขาเอ่อจะเขาไปหางานเด็กที่แคนาดาให้หนึ่งอ่ะเอาพูดอย่างนี้ก่อนแล้วนะอ่ะอาจจะอันนี้ในในฐานะที่เอ่อฟังข้อมูลมาแล้วกันเนาะแต่ไม่ไม่ได้รู้จักกับคนไอ้นั่นเป็นการส่วนตัวแต่ว่าฟังอนุมานจากรับการรับโทรศัพท์เมื่อวานหนึ่งเอ่ออ่าการที่มีวีซ่าอเมริกาได้การไปแคนาดาไม่ได้เป็นเรื่องยากอันนี้พูดตรงๆนะเพราะว่าตัวอาจารย์เองก็มีวีซ่าอเมริกามาอันนี้รอบสิบปีเป็นรอบที่สองแล้วอ่าดังนั้นมันขอ อี ที เอ ได้ในฐานะคนไทยนะในฐานะคนไทยขอ อี ที เอ ไปแคนาดาได้นะคะสองแต่ว่าเรื่องที่รับโทรศัพท์มาเขาก็บอกว่าน้องก็อธิบายว่าคนนั้นถือพาสปอร์ตฮ่องกงก็อาจจะเป็นคนต่างชาติถือพาสปอร์ตฮ่องกงฮ่องกงไต้หวันญี่ปุ่นเกาหลีใต้เอ่อโอกาสการเข้าแคนาดาสูงกว่าประเทศไทยอยู่แล้วเขาตีเป็น upper นึกออกใช่ไหม อ่ะ คือ และเรื่องเล่ามาว่าเป็นเจ้าของหอพักที่พิษณุโลก เขาชื่อจอจานเนี่ยแหละ เออ หนึ่งนะ ไอ้พวกเรื่องเล่านะ เขาว่าคนนี้เป็นอะไร เขาว่าคนนั้นเป็นอะไร key สำคัญ key success factor จะอาจารย์จะเล่าว่า key success factor นะ key คือคิงต้องไปถามก่อนว่านายเนี้ย สมมุติว่า เวลาจะ เวลาจะทำอะไรสักอย่างเนี่ย ชื่อเนี้ย นามสกุลเนี้ย อยู่ไปเช็คเลยว่าเขาจดทะเบียนพาณิชย์อะไร หรือจดบริษัทอะไร หนึ่ง สอง สาม สี่ ใน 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 ในอย่างน้อยๆก็คือ recheck สักครั้งหนึ่งว่าเขาบอกว่า เขาบอกว่าคนเนี้ยเป็นไอ้นี่ เขาบอกว่าคนนั้นเป็นไอ้นั่น อยู่ต้องดูเอกสารนิดนึง อย่าไปเชื่อตามว่าเขาบอกว่า นึกออกใช่ไหม อ่ะ สมมุติว่า เอ่อ การหลอกเด็ก สมมุติเนาะ อันนี้อาจจะอนุมานว่าเขาอาจจะพูดอย่างนี้แล้วกันนะ เขาอาจจะ อ่า ทำงานจริง อ่ะ แต่มันเกิดไม่ได้ขึ้นมา มันเกิดไม่ได้ขึ้นมา เพราะว่า เอ่อ ก็ ก็มีการรีเช็ค เขาก็บอกว่าเล่าให้ฟัง ว่าโรงเรียนนั้นเขาก็บอกว่ามันมีเด็กคนหนึ่งขี่มอเตอร์ไซค์ ไปแล้วก็ไปทวงเงินคืน ขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามจังหวัดมา ที่แบบแคนอะไรอย่างเงี้ย คือแบบที่ ที่จ่ายเงินให้แบบแคนาดาไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คือที่โรงเรียน คือถามโรงเรียน โรงเรียนรู้เรื่องไหม โรงเรียนไม่รู้เรื่อง โรงเรียน โรงเรียนก็ประกาศบทเรียบร้อยอยู่แล้ว ว่าโรงเรียนเป็นสถานที่สอนเฉยๆ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ หนึ่ง สอง สาม โรงเรียนเขาก็declare ตัวเองถูก โรงเรียนเขาก็ชัดเจน นึกออกใช่ไหม ดังนั้นเนี่ย เอ่อ บอกไว้เลยนะว่า ไอ้การที่อย่างอาจารย์เป็นเจ้าของโรงเรียนด้วย ทุกคนจะชอบ promise คือหมายความว่ามาหาคำสัญญา นึกออกใช่ไหม มาหาคำสัญญาว่าถ้าโรงเรียนนั่นแล้วจะมีงานไปไหนต่อไปอะไรต่อ สิ่งที่โรงเรียน สิ่งที่โรงเรียนทำได้ในฐานะของ ของอาจารย์คนหนึ่งแล้วเป็นเจ้าของโรงเรียน เราก็ต้องบอกว่า คือเรามีโอกาสมาให้ แต่คนที่จะตัดสินใจชะตาชีวิตอยู่ ไม่ใช่ไอ คือไอเป็นแค่สิ่งประกอบที่ไอช่วย support อยู่ เช่นว่าคนที่ตัดสินใจให้อยู่ไปได้ อยู่ไปไม่ได้ คือคนจ่ายเงินอยู่ คือสปอนเซอร์ ดังนั้นเนี่ยเวลาคำพูดเรา เวลาที่เขาถาม เนี่ยจะไปเมืองนอกต่อ เราก็บอกว่ามีโอกาส แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เด็กจะต้องสัมภาษณ์งานผ่าน และ เอ่อ กฎเกณฑ์ของแต่ละประเทศก็จะหนึ่งจะสองจะสามต่างกัน ถามมีค่าใช้จ่ายเพิ่มไหม อาจจะมี หรืออาจจะไม่มีก็ได้ แล้วแต่ที่นายจ้างคุย อันนี้คือเราชัดเจนหมดทุกเวลาเรา declare declare กระบวนการ นึกออกเนาะ อันนี้เล่าแบบ แต่ถ้าถามว่าอย่างเคสของแคนทนายจอจาน ที่พิษณุโลก คือหนึ่งเขารู้ข้อกฎหมาย ใช่ เขารู้ข้อกฎหมายแหละ ชัดเจน คือการที่เขาถือพาสปอร์ตสองเล่ม ก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้หรอก ถ้าเกิดเขาจะหนี และยุคที่เล่าให้ฟังก่อนเนาะ ในฐานะของคนที่เป็นนักธุรกิจที่กู้เงิน กู้เงินแบงก์มาได้ กู้เงินอะไรมาได้ อย่างเงี้ยนะ ในเมืองไทยที่แบบฐานประมาณ สิบ ยี่สิบ สามสิบ ล้าน เอ่อ หลายๆที่ชอบหักหลังแบงก์ก็มี คือกู้มาเสร็จ อ้าว ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้าน ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ในเมืองนอกจ้า คือแบบว่า คือถามว่า ยี่สิบสามสิบ ล้านเอาไปทำอะไรได้มั่ง สมมุติเนาะ อาจจะเอาไปเซตแบบเหมือนเป็นกิจการเช่าเมืองนอก สมมุติเนาะ กิจการเช่าไปเปิดกิจการในแคนาดา ไปเปิดกิจการในอเมริกา ใช้กลุ่มเงินทุนเท่านี้ เท่านี้ เท่านี้บาท แล้วก็อยู่ที่นู่นเลย ใครก็เอาผิดเขาไม่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ แบงก์ก็เอาผิดเขาไม่ได้ สมมุติว่าอย่างเนี้ย อย่างเคสเนี้ย จอจานเนี่ย เขาจะหลอกเด็กแล้วเขาจะไม่คืน ก็ไม่มีใครเอาผิดเขาได้ นึกออกใช่ไหม เพราะว่าเขาไม่ได้กลับมาเมืองไทยนี่ เขาใช้อีกเล่มหนึ่ง เขาสามารถจะใช้วีซ่านักลงทุนอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ โปรเซสแบบนี้ ดังนั้นเนี่ย เอ่อ ก่อนที่จะคุย ก่อนที่จะคุยหรือว่าก่อนที่จะอะไรกับใครต้องรีเช็คอะ นึกออกใช่ไหมว่าโรงเรียนก็ไม่ได้ผิด เพราะว่าเขาสอนตาม process นึกออกใช่ไหม แต่ประเด็นคือมันจะเป็นองค์ประกอบสมมุติแล้วมารวมกันหมดอะ แต่จริงๆกฎแห่งกรรมอยู่ที่ทำเสมอนะ ในการทำงานอะ แล้วก็หนึ่งคือพวกเนี้ยโกงแบงค์ได้ด้วย ก็ไม่แปลก เพราะว่าโกงแบงค์ก็คือค้ำสินทรัพย์ ถ้าคุณรู้จักกับสินเชื่อเยอะๆ คุณจะรู้ว่า เอ่อ เจ้าของกิจการบางประเภท บางทีเขาก็ทำกันแบบนี้จริงๆ แล้วก็ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ต่างประเทศ สมมุตินะ in case นะ ต่างประเทศอย่างเงี้ย แล้วก็เอาเงินลงทุนก็คือย้ายประเทศไปเป็นคนไทยในต่างประเทศ คนไทยในต่างแดนหลายๆคนก็เป็นอย่างนั้น <sighs> ก็เรื่องเล่าแล้วกันเนาะ เรื่องเล่า ดังนั้นเนี่ย เอ่อ อยากจะทำอะไรอ่ะ อยากจะให้อยู่แบบกับองค์ประกอบที่ถูกต้องอ่ะ คือตรรกะที่ถูกต้องในการเดิน นึกออกใช่ไหม คือ คือจริงๆถาม ถามอาจารย์ทำงานเงี้ยนะ จริงๆเราพอมีอยู่แล้ว เราเกิดมาเราก็พอมี นึกออกใช่ไหม แล้วก็ เอ่อ แต่ว่าเราตัณหาในใจเรา เราอยากทำ คือจริงๆอาจารย์ จริงๆอาจารย์ชีวิตอาจารย์สบายมากเลยนะ เริ่มลำบากตั้งแต่ทำโรงเรียนเนี่ยแหละ เพราะเราเป็นโรคแบบว่า perfect แบบ ฉันเป็นคนจริงจังอะ ทำงานต้องได้ศูนย์ทดสอบ ทำงานต้องได้แบบ standard หนึ่ง สอง สาม สี่ อย่างเงี้ย จริงๆอย่างที่อาจารย์ อาจารย์พูดเลยว่า คือไปถามเขาก่อนว่าคนที่พูดอะคือใคร เช็คดีๆ เช็คเยอะๆ แล้วก็สองคือ ไหว้พระไหว้เจ้าดีๆ อย่าให้แบบว่ากรรมเก่าไปเจอคนเลวคนพาลนึกออกใช่ไหม กฎแห่งกรรมยุติธรรมเสมอ เราก็คิดว่าอย่างนั้นอะ แต่ก็นะ คือจริงชีวิตมีหลายชาติอะ แต่เราก็ไม่เข้าใจว่า บางคนก็อยากจะให้มีชีวิตที่ชาติเดียว แต่ว่า นะ อืม